ทำลายของ equity นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามเกิด amalgamation นั่นคือโอกาสทอง
อาจารย์ครับแล้วทำไมไม่แนะนำเรื่อง BECL
เพราะว่าบังเอิญนะครับ ตัว ratio ตอนนั้น BECL ดูดีกว่านะครับ แต่ว่าทั้งคู่ได้หมด แต่บังเอิญ BECL เนี่ย ทำไมไม่เลือก BECL ท่านทราบไหมเอ้ยทำไมไม่เลือก BMCL มีใครตอบได้ไหมครับ เพราะว่า ratio อันหนึ่ง ratio นะทำไมอยู่ๆทำไม BECL ratio ดีกว่า มีใครตอบไหมตอบได้ผมให้หนังสือเลยนะ นะครับ จำได้ไหมครับ ใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างครับ BECL บวก BMCL แต่ตอนนั้นผมเลือก BECL ไม่เลือก BM ท่านที่ว่าสอบออกมาตัวเดียวกันนะ คือ BEM เพราะว่ารายย่อย ชอบตัวเล็ก ฉะนั้นเนี่ยถึงไปซื้อตัวเล็กเยอะมาก จนกระทั่ง ratio มันเพี้ยน นั่นเห็นหรือยังพลังรายย่อยเนี่ย จนทำให้อะไรครับ BMCL ราคา overshoot BE เนี่ย40 กว่าบาท มีแต่รายใหญ่สถาบันถือ แล้วสุดท้ายเนี่ย นะครับ รายย่อยถือ BMCL แลกได้ ratio น้อยกว่า ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปสนใจหุ้นบาทนะครับ เพราะทำไมครับ หุ้นบาทเนี่ยจะนำไปสู่อะไรครับ เขาจะล่อให้ท่านค่อยถือ นะครับ ต้องดู valuation ดู valuation นะครับ valuation นะครับ คือ ผมไม่แน่ใจจะมีเวิร์กช็อปหรือเปล่านะ แต่ผมเป็นคนที่ชอบทำเวิร์กช็อปนะครับ นะครับ นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะ หุ้น telecom ที่ราคาต่ำกว่าระดับ net liquidation value net liquidation value หมายถึงอะไรครับ มูลค่าเลิกกิจการ ช่วงนั้น DTAC 29 บาทนะ นั่นคืออะไรครับ ต่ำกว่ามูลค่าเลิกกิจการ สังเกตไหมครับว่าทุกอย่างเป็น valuation หมดเลย นะครับ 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 อันนี้คือนี่2ปีแล้วที่เลือก based on business model เลยนะ based on business model นะครับ ท่านดูต่อนะครับ นะครับท่านดูนะ business model ต้องลิงก์กับ cycle ใครก็ตามที่ pick cycle ได้นะ pick cycle ได้นะ มอง macro trend ให้ออกนะครับ macro trend นี่อ่านง่ายสุดเลย เราอ่านจากอะไรครับบูมเบิร์ก ตอนนั้นเนี่ยนะครับ ปี16ก็คือต้นปี59อ่ะผมว่าเนี่ยแนะนำหุ้นไก่เลยอ่ะ และวัฏจักรไก่ราคาจะสูงขึ้น ขาดแคลนปู่ย่าพันธุ์เนื่องจากหวัดนก ไทยฟู้ดกรุ๊ปนั้นบาทกว่าเองนะ บาทกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยแกว่า macro trend นะครับแล้วราคาน้ำมันนะสังเกตนะตอนนี้เป็นเงี้ย70เหรียญนะตอนนี้เป็นไงครับ take เลยนะนั่นหมายความว่า fundamental value น้ำมันอยู่แถวนี้เอง30เหรียญก็ไม่หลุด นะครับฉะนั้นเนี่ยตอนปตท30เหรียญเนี่ยน้ำมันเนี่ย ต้องซื้อ แล้วจริงๆเนี่ยนะครับ คนที่เข้าใจเรื่อง future น้ำมันน่ะ backwardation จะเป็นคนที่กำไร IRPC นะครับใครไปดูนะครับว่าคุณสุกิจสุรบทโสพลนะครับซื้อ IRPC ตอน3บาทกว่านะ แล้วผมเข้าใจว่าคุยในเคส CNI ด้วยตอนนั้นหลายท่านก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่า future น้ำมันบอกเลยว่ากลุ่มปิโตรเคมีจะ outperform สังเกตนะครับว่า มันต้องมองใน macro ถ้าท่านมอง macro ได้เนี่ยท่านซื้อหุ้นต้นน้ำเลย แต่ถ้าเกิด ท่านอยากเล่นหุ้นปลายน้ำเนี่ยนะครับ ได้เลยนะครับ ECF ถ้าเกิดท่านเข้าใจ macro เขาอะ ทุนท่านจะ2.50 บาท แต่ปลายเนี่ยมันก็มาไกลฉันมาไกลเหลือเกินนะมาไกลนะครับ คอร์สนี้สอนให้ท่านมองตั้งแต่ต้นน้ำ สอนให้ท่านเป็นคนสร้างอะ ไม่ใช่คนตาม นะครับสอนความคิดนะครับสอนความคิดนะครับ valuation เรื่อง number crunching คนที่เคยเรียนกับผมเนี่ย ผมเป็นคนที่สไตล์ number crunching มากเลยนะ คั้นตัวเลขออกมานะครับท่านเห็นเวิร์กช็อปข้างหลังไหมครับจะเยอะมากเลยนะครับเป็นตัวเลขหมดทุกอย่างมี Excel ที่มาที่ไป นะครับที่มาที่ไปนะครับ หลายท่านก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่มีพื้นฐานเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ อย่าง ผมจบเภสัชศาสตร์เหมือนท่านนะครับแต่ว่าอาศัยเรื่องการอ่าน งบดุลนะครับงบดุลนะตอนอายุ24เนี่ยก็ไม่เข้าใจงบดุลเหมือนกันนะครับมันคืออะไรนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือท่านอ่าน macro trend ให้ออกแล้ววันนี้เราจะมาศึกษา macro trend ด้วย นะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญนะครับ น้ำมันเนี่ยตามนี้นะครับ ลองดูนะ value stock จะ outperform มากกว่า growth stock หุ้นกลุ่ม value จะให้ผลตอบแทนดีกว่า growth เพราะว่า คือ growth มันไม่รู้อะนะตอนนั้น growth ไม่รู้แล้วปรากฏว่า ทำให้ปี 17 นะครับหลายท่านที่เคยฟังผมบอกว่าให้ลงทุนในหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าให้หมด ถ้าเกิดใครจำได้นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าลงไปเลย นะครับจนกระทั่งเร็วๆนี้ผมบอกว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าจะไม่ perform แล้ว เพราะ bond yield ขาขึ้นพวกนี้มันลิงก์กับภาค macro หมดนะครับภาค macro นะครับ อันนี้ก็ถ้าจากไก่สุดท้ายข่าวก็ออกมานะครับใช้เวลาเกือบปีหนึ่งนะครับ ความคิดคนถึงเริ่มเชื่อนะครับว่า cycle ไก่จะขาดแคลนนะครับเห็นไหม shortage เนี่ยจริงๆนะครับ อันนี้ลองดูนะครับที่เราเลือกเคยเลือกมาเนี่ยนะครับ เลือกโอลิเราเคยเรียนนะสมัย 4-5 บาท นะครับเราเคยเรียนนะครับ ท่านดูนะครับ ไทยฟู้ดกรุ๊ปเรียนวินีไทยเราเรียนใช่ไหมครับ RCL เราเรียน RCL เนี่ยตอนที่เรา pick ครั้งแรกเนี่ย ตอน 4-5 บาท 5 บาทอะเพราะตอนนั้นราคาเท่า book เลย เอ้ยราคาต่ำ book ครึ่งหนึ่งของ book 5 บาทนี่ครึ่งหนึ่งของ book หุ้นครึ่งหนึ่งของ book ถ้า turnaround นี่เกิดอะไรขึ้นครับ ราคาต้อง related ไปที่ book นะครับ TKN เราก็เรียนนะครับ TKN นะครับใครจำราคาจองได้ไหมครับ TKN 4 บาท แล้ว อันนี้ของอนุญาตเล่านะครับผมก็เรียก analyst มานะตอนนั้นประชุม analyst นะครับ ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่อง TKN เลยนะครับ ผมถามว่า จำนวนหุ้นมันเท่าไหร่ เขาบอก1,000 ล้าน ผมก็ตกใจ บอกว่าเฮ้ย1,000 ล้าน นี่คือ ตอนนั้นราคา5 บาทอะ5 บาทนะครับ ราคาจอง4เปิด5แล้ว sideway 5นานมากใครจำได้ไหมครับ5 บาท แล้วผมบอกว่าเนี่ย 5,000 ล้าน Market Cap super cheap เลย มีใครเชื่อไหมครับ super cheap เพราะว่า มันตอนนี้มัน20กว่าบาทเนี่ย <laughs> แต่เรื่องนั้นเรื่องจริงเพราะว่า เทคนิคผมก็มาคุยเฮ้ยเจ้าที่อะไรอ่ะ บอกว่าเหลือ6 บาทในนั้นบอก6 บาทเองผมเฮ้ย6 บาทเนี่ยก็ถูกอีก ถ้าว่าทำไมมันถูก เพราะว่าแบรนด์เถ้าแก่น้อยเกิน 6,000 นะครับเกินแน่นอนเพราะว่าท่านลองดูท่าน import สาหร่ายมาขายนะท่านใช้งบโฆษณาเกิน 6,000 ฉะนั้นนั่นคือ brand value นั่นคือผมทำไมผมว่า TKN เนี่ย super cheap นะครับ พวกนี้ Business Model เราเคยเรียนหมดเลยนะ คอม7นะครับ4บาทนะครับ ACAP สมัย 4-5 บาท Auction สมัย2บาท50นะครับ F Smart นะครับ Auction ขึ้นไปเท่าไหร่ครับ16 17นะครับจนถ้าอาจารย์ไพบูลย์บอกว่าเฮ้ยทำไมผมรู้จักบริษัทนี้เพราะแกเป็นประธานกรรมการอยู่นะครับ <laughs> ทำไม เพราะ Auction เนี่ยตอน4บาทผมพูดในงานไอ้ Money Talk ด้วยนะว่าเฮ้ยแล้วผมก็ตกใจแกเป็นประธานกรรมการ แล้วแกก็มองผมแปลกๆ <laughs> แล้วมันมี16บาทนะครับ ง่ายๆคือ Auction ตอนนั้นเนี่ย Market Cap Harmony Cash Flow คือ 40ประมาณ 2.5 เท่า เท่ากับ 40% yield ผมมองแค่นั้นเองนะครับ PTG สมัย 4-5 บาทนะครับ ใช่ไหมครับพี่ชัดชัยจำได้ไหมครับนะครับเนี่ยพี่ชัดชัยก็ได้จากตัวนี้ไปนะครับไปเท่าไหร่ครับเกือบ30แน่20 กว่าก็5เท่าเองนะครับ พี่เชื่อยังว่า ไม่ต้องถามหุ้นมันจะมาเอง <laughs> นะครับให้จบ process ให้จบ crystallize มันนะครับผ่านการควบอัดแน่นกันแน่นอะไรต่างๆเนี่ยแล้วพี่จะหาหุ้นให้เจอนี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ success จริงๆนะครับ มีอะไรอีกนะครับ ACAP เนี่ยนะครับ พี่เนี่ยพวกนี้คือเรียนมาหมดแล้วนะพี่เรียนมาหมดแล้วคำถามคือ อาจารย์ของเก่าเรียนมาแล้วเอาของใหม่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปเรื่อยไปเรื่อยท่านจะเห็นเองนะเห็นไปเรื่อยนะครับไปเรื่อยนะครับ มีอะไรอีกนะครับ JMT ก็เคยเรียนมาแล้วครับสมัย JMT เนี่ยใครไปดูเนี่ย10 บาทเนี่ยคือเท่า book เลยฉะนั้นคนที่ซื้อ10 บาทเนี่ยคือเราซื้อเท่า book นะครับเท่า book นะครับ BCPG เนี่ยพี่เล็กก็เรียนมาแล้วใช่ไหมครับนะครับ หลายคนก็ พวกนี้คือเรียนหมดแล้วนะครับเรียนหมดแล้วนะครับ ตอนที่ค้นพบเนี่ยไม่ใช่ราคานี้นะถูกกว่านี้ 4-5 เท่า คำถามคือยังมีอีกไหมที่เป็นเพชรแบบนี้ ผมยืนยันว่ามี ที่ผมบอกไงครับว่า บางบริษัทที่เปลี่ยน sector ที่เป็นก็เรียกว่าเป็น sector ที่คนไม่ชอบอ่ะ อยู่ๆมีการเปลี่ยนโครงสร้างรายได้ มันอยู่ใน commerce อยู่ในพวก retail โอ้โหน่าสนใจเลยนะ หรือบางบริษัทเนี่ย ก็ต้องดูนะครับว่า เร็วๆนี้มีกองทุนหนึ่ง นะครับ ที่อยู่ข้างล่างประเทศไทยอ่ะ กองทุนหนึ่งนะครับขายหุ้น แลนด์ คิวเฮาส์ ก็มานั่งดูเขาถืออะไรอีก ก็ถือเยอะนะ แล้วผมถามว่าเอ๊ะ เขาขายเสร็จเขาไปทำอะไร ปรากฏว่าไงครับ ไปลงทุนหุ้นจีน ท่านเชื่อไหมครับว่าณตอนนี้ ฝรั่งเนี่ยเข้าเฉพาะประเทศจีน เดี๋ยวผมให้ดูกราฟหนึ่งนะครับ ผสมกันนะครับ พวกนี้ต้องคิดเรื่อง fund flow ด้วยนะครับ เรื่อง fund flow เรื่องอะไรข้างนะครับ ท่านดูนะครับ ท่านดูนะสไลด์หนึ่งนะครับ ปีนี้นะครับ คือบังเอิญเนี่ย สไลด์หลังๆท่านเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันเลยนะครับ ผมพยายามผสมให้หมดเลยนะ พยายามผสมให้หมดเลยนะครับ ท่านดูนะครับ192แล้วไงเนี่ย โทษที ร้อยอะไรเอ่ย187มึง187นะท่านดูนะ ตัด อย่างเงี้ยโทษที185 185นะท่านดู185นะ185ท่านดูนะ เจอไหมครับ185 185นะครับ ท่านดูนะ ฟันโฟที่เข้าปีนี้นี่2018นะ2018นะ2018นะครับ มีใครเจอยัง185สไลด์185นะครับ ไม่มีหน้าใช่ไหมครับงั้น20แผ่นหลังนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะโทษทีต้องขอโทษจริงๆนะครับพอ เรามีทั้งหมด220แผ่น185ก็ประมาณสัก สไลด์ที่ เปิดจากข้างหลังมาก็ได้ครับนะครับเปิดจากข้างหลังมานะครับ นะครับ นะครับ เปิดจากข้างหลังมาสัก20แผ่นนะครับ ถ้านะครับ ต้องโทษทีบังเอิญไม่ได้เรียงหน้าให้เพราะว่า มันมาจากการ present หลาย present นะครับ ให้ดูนะ จีนเป็นประเทศเดียวที่ fund flow ไหลเข้านะ 85,000 ล้านเหรียญปีนี้นะ ท่านดูของไทยนะ เฮ้ยโอ้โหไทยนี่แบบ ลบ 5,000 แต่ หุ้นเรามา 1,800 ถ้ามันลุยอ่ะ คิดในแง่บวกนะ คิดในแง่บวกนะ แล้วใครอยากรู้ไหมเขาจะลุยเมื่อไหร่ ผมถึงบอกว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ผมบอกว่า เขา short อยู่เป็น long นี่ขนาดเขาขายนะเรายังมา 1,800 กว่าเลยนะถ้าเขาลุย นะครับ18ครับนี่2018ครับเห็นไหม อะไรนะครับ ครับแค่เดือนเดียวยังขาย 5,000 นี่ของจีนไปแล้วทำไมอยู่จีนเนี่ย ซื้อเยอะขนาดนี้ 85,000 ล้านเหรียญท่านทราบไหมครับ เพราะว่า ในอีกประมาณสัก 4-5 ปีข้างหน้าท่านดู MSCI China สิครับ จาก 25% ขึ้นมาเท่าที่ 43.6 ไทยเนี่ยนะครับ ดู MSCI นะ เฮ้ยเรา 2.2 อ่ะ ไม่อยู่ในติ่งเลยนะ หาไม่เจอเลย ดูของไทยนะ นี่คือ 4-5 ปี สังเกตไหม นี่คือเวลาท่านอ่านเนี่ย ท่านดู macro เลยนะ ดู macro นะครับ ปกติผมเป็นคนที่ชอบ macro มากเลยครับนะครับ